สวัสดีครับ เพื่อนๆ คนไหนที่คลังวิดีโอหายแล้วก็ไม่มีแถบเครื่องมือเรียวนะครับ วันนี้ลุงจอนจะพามาแก้ด้วยวิธีการง่ายๆ เพียง1นาทีนะครับ ด้วยการรายงานปัญหานะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เริ่มแรกให้เพื่อนๆแคปหน้าจอตรงนี้ไว้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จริงๆ แล้วจะมีแถบเครื่องมืออยู่ข้างสตอรี่นะครับ จากนั้นเราจะไปแคปหน้าจออีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อแสดงว่าเราไม่มีคลังคลิปวิดีโอเรียวนะครับ จากหน้าจอโปรไฟล์ของเราเลื่อนลงมาหาคำว่าวิดีโอครับผม ซึ่งคลังคลิปเรียวของเราจริงๆ จะอยู่ข้างตรงคำว่าวิดีโอนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมไม่มีนะครับ เพื่อนๆก็ทำการแคปภาพตรงนี้ไว้นะครับ จากนั้นเราจะนำสองภาพนี้ไปรายงานปัญหากันนะครับ มาที่หน้าจอ Facebook Profile เหมือนเดิมนะครับ กดไปที่ขีด 3 ขีด เลื่อนลงมาตรงความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะครับ ตรงคำว่ารายงานปัญหากดเข้าไปครับ แล้วเลื่อนลงมาล่างสุดตรงรายงานปัญหาต่อ กดตรงคำว่าใส่ในรายงานครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาหาคำว่าโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไปที่โปรไฟล์ เราจะนำภาพ 2 ภาพนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะนำภาพ 2 ภาพที่เราแคปหน้าจอไว้มาใส่แทนที่นะครับ กดคำว่าอัปโหลดแล้วก็เลือกภาพ 2 ภาพนะครับทำ2ครั้งครับ กดตรงอธิบายปัญหาเพื่อที่จะพิมพ์ข้อความปัญหาของเราลงไปนะครับ เพื่อนๆพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับผม ใครไม่ทันให้กดหยุดคลิปไว้นะครับผม หลังจากพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วเราก็กดส่งรายงานครับผม จากนั้นก็รอการแก้ไขจาก Facebook นะครับ ถ้ายังไม่แก้ไขลุงจรก็จะส่งตรงนี้เรื่อยๆทุกวันนะครับ วันละครั้ง ขอให้เพื่อนๆแก้ปัญหาได้ไวๆนะครับ สวัสดีครับ